สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับก็จะเป็น episode สุดท้ายในเรื่องของโหมดการป้องกันของ Avast Security นะครับตัว Avast Premium Security นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะเอาทุกความสามารถที่เหลือนะครับมาพูดรวมๆกันนะครับให้ทุกท่านได้ทราบคอนเซปต์การใช้งานกันนะครับรวมถึงใน episode หน้านะครับเราก็จะไปพูดถึงโหมดการใช้งานในโหมดอื่นนะครับที่เหลืออยู่ประมาณ สองสาม โหมดนะครับอันนี้เป็นแค่การป้องกันเท่านั้นนะครับในส่วน episode นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในเรื่องของการใช้งานโหมดการดูแลผู้ดูแลอีเมลนะครับแล้วก็โหมดในส่วนของการป้องกันการควบคุมระยะไกลป้องกันแบบเรียลไซต์แล้วก็ตัวป้องกันแบบแซนด์บ็อกซ์นะครับซึ่งพวกนี้นะครับลักษณะการเรียกใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ในการใช้คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นได้นะครับโอเคนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผม
Star Avast Premium Secure Avast Pre
เปิดตัว Avast ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
Avast document out of grouping but banner but button
ผม ก็จะ
เปิดย่อเล็กสุด
button a button Avast Premium navigation
การปกป้อง
grouping button
สแกนไวรัส
heading left out of group button
สถานะ
bannerland button
ย่อเล็กสุด
a button
เปิดเมนู
button
การแจ้ง
button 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 nav menu
การปกป้อง
group button
สแกนไวรัส
button
ระบบป้องกันหลัก
button
ที่กักกัน
ตรงนี้นะครับ
button
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
ตรงหน้าตัวนี้นะครับผมเข้ามาเดี๋ยวผม ปิดออกไปแล้วก็เปิดให้เพื่อนๆใหม่ดู
Desktop list ops A Avast V
นะครับ
Avast Premium Ping
เข้าไปที่ Avast นะครับแล้วก็
Avast document banner button
การแจ้งเตือนเปิดเมนู
button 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 Avast Premium navigation menu button collapse submenu
การปกป้อง
นะครับตรงนี้นะครับการปกป้องนะครับเพื่อนๆเข้าไปเลย
Expanded expanded
การปกป้อง
button
สแกนไวรัส
button
ระบบป้องกันหลัก
button
ที่กักกันโปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมโหมดธนาคาร
button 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 button
พวกนี้นะครับ
button
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
โปรแกรมตรวจสัญญาณเครือข่ายข้างบนนะครับข้างบนสุดเลยนะครับ
Button
โปรแกรมตรวจโปรแกรมตรวจสอบสัญ
button button
ที่กักกัน
สองสามตัวนี้ผมได้พูดไปหน้าใน episode ก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนข้ามไปเลยนะครับเพื่อนๆ
Button
โปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมตรวจโหมดธนาคาร
button button button
โหมดธนาคารตรงนี้นะครับเรามาจะเริ่มเริ่มต้นกันที่โหมดธนาคารตรงนี้นะครับโหมดธนาคารผมลองใช้ดูแล้วนะครับพอเลือกใช้งานโหมดธนาคารเนี่ยความปลอดภัยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเข้าไม่ถึงก็แนะนำให้เพื่อนๆเข้าที่ตัว เบราว์เซอร์ที่เป็น Security ของตัว Avast ที่มันเป็นโหมดธนาคารอีกโหมดหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลือกใช้โหมดตัวนี้แล้วมันจะ ผมทดลองเรียกใช้ดูแล้วมันไม่ไม่ไม่ยอมอ่านให้นะครับ โอเค ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button.
ผู้ดูแลอีเมล
ผู้ดูแลอีเมลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการเพิ่มอีเมลนะครับ การเพิ่มอีเมลให้ระบบทราบนะครับว่าเวลาที่อะไรเข้ามาโจมตีระบบโจมตีอีเมลของเรานะครับ มันก็จะส่งตัวอีเมลนะครับ ให้เราทราบว่าตอนนี้ระบบของเราถูกโจมตีอยู่นะนะครับ เข้าไปครับ ผมกดเข้าไปดู
Main landmark.
ผู้ดูแลอีเมล เพิ่มบัญชีอีเมลเพื่อเปิดรายการนี้ขึ้น
Clickable checkbox unavailable not checked.
ผู้รับการปกป้องโดยตรงในบัญชีอีเมลของคุณ เรา
Clickable button.
เพิ่มบัญชีอีเมล
ตรงนี้นะครับมาที่เพิ่มบัญชีอีเมลได้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มบัญชีอีเมลเข้าไปได้ เวลาที่จะ
Button.
เพิ่มบัญชีอีเมล
ถูกแฮกเกอร์ถูกโจมตีนะครับ มันก็จะส่งตัวระบบนะครับ ตัวระบบสแกนเข้าไปเข้าไปดูแลความปลอดภัยในในอีเมล
รับการปกป้องโดยตรงในบัญชีอีเมลของคุณ เราจะระบุอีเมลที่น่าสงสัยซึ่งอาจมีมัลแวร์หรือการหลอกลวงฟิชชิ่ง
นะครับ ตัวนี้นะครับ
Clickable button.
เพิ่มบัญชีอีเมล
โอเค เดี๋ยวผมลองเพิ่มดูนะครับ
Dialog.
อีเมลของคุณคืออะไร
Heading left.
ผู้ดูแลอีเมลจะเชื่อมเพื่อให้เราสามารถระบุอีเมลที่น่าสงสัยในกล่องจดหมายของคุณได้ ที่อยู่อีเมล
Edit.
นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดู
ที่อยู่อีเมล
Edit blank P E E R A Pura at B E N Y A L A I N I O R G.
นะครับ
Org. Clickable.
ดำเนินการต่อ
Button.
นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมใส่อีเมลของผมนะครับ เพิ่มเข้าไป แล้วก็
Button.
เพิ่ม
เลือกดำเนินการต่อ
รับการปกป้องโดยตรงในบัญชีอีเมลของคุณ เรา
Clickable button.
เพิ่มบัญชีอีเมล
Dialog. Blank, blank, blank. Clickable button.
เพิ่มบัญชีรับการ
Clickable checkbox unavailable not checked.
เพิ่มบัญชีอีเมลเพื่อเปิดรายการนี้คือผู้ดูแลอีเมล ผู้ดูแลอีเมล
Visited link.
การปกป้อง ผู้ดูแลผู้ดูเพิ่มรับการปกป้องโดยตรง
Click. Clickable button.
เพิ่มบัญชีอีเมล
Dialog blank. Clickable button.
เพิ่มบัญชีอีเมล
Dialog. Avast Premium Security. Avast document.
ข้ามไปที่เนื้อหาหลัก
Button. Banner landmark. Avast Premium Security blank blank blank.
นะครับ พวกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปเพิ่มตัวบัญชีอีเมลให้เรา
Clickable.
รับการปกป้องโดย
Clickable.
เพิ่มบัญชีอีเมลผู้ดูแลอีเมล ผู้ดูแลอีเมล
Visited link.
การปกป้อง
Visited link.
ย้อนกลับ
โอเค ผมจะย้อนกลับนะครับ
Navigation. Clickable button.
ลงชื่อเข้าใช้
Button, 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 button.
ลงชื่อเข้าใช้
Button.
ลงชื่อเพื่อให้สิทธิที่เราจำเป็นต้องได้รับ เมื่อลงชื่อเข้าใช้แล้ว ให้เลื่อนลงแล้วทำเครื่องหมายกล่องทำเครื่องหมายสองกล่องสุดท้าย เพื่อให้คุณสามารถลงชื่อเข้าใช้บัญชีอีเมลและให้สิทธิเราระบุอีเมลที่น่าสงสัยได้ เราจะเปิดเบราว์เซอร์ของคุณ
Heading level two.
ลงชื่อเข้าใช้แล้วอนุญาตให้เราเชื่อมต่อกับผู้ดูแลอีเมล
นะครับ พอเราเพิ่มแล้วนะครับ เราตัวสลับ alternate tab ออกมานะครับ มันก็จะมีหน้าต่างอีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้เรา
Button.
ปิดหน้าต่างกล่องโต้ตอบ
Heading.
เราจะเปิดเบราว์เซอร์เพื่อให้เมื่อลงชื่อเข้าใช้เพื่อให้สิทธิที่เรา
Clickable button.
ลงชื่อเข้าใช้
เราก็ไปเลือกลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคำอธิบายครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะขอสิทธิ์การเข้าถึงนะครับ เราก็เข้าไป
ลงชื่อเข้าใช้แล้วอนุญาตให้เราเชื่อมต่อกับผู้ดูแลอีเมล
Heading untitled dash Google Chrome dash enter your pane sign in dash Google accounts dash Google Chrome button forgot email enter your email edit Pura new notification from Google Chrome
สปอร์ตเต็มเหนียว
button Avast enter your email edit
โอเค
Auto Sign in dash Google accounts P E E R A Pura at B E N Y A L A I N I O R G org. Sign in dash Google privacy policy terms of service next button.
แล้วก็เลือก next นะครับ
Blank.
แล้วก็ใส่
Enter your password edit protected has autocomplete blank. Autofill list expanded. Password for admin at N R S B dot manage passwords. Sign in dash show pass. Enter your password edit protected has autocomplete blank. Blank.
โอเค
W W comma.
โอเค เดี๋ยวผม จะ
Bullet bullet blank. Unsel Avast Premium Security.
เดี๋ยวผมจะสลับตัว เบราว์เซอร์ตัวใหม่ดีกว่านะครับ
Desktop list of
ที่ผมใส่รหัสผ่านไว้เรียบร้อยแล้ว
P Part Player six P PowerPoint thirty P P dash dot org Chrome four.
โอเค
New tab dash Google Chrome.
แต่ผมจะใช้ ตัว
New notification. Avast Premium
เปิดเบราว์เซอร์กำลังรอให้คุณลงชื่อเขากำลังรอให้คุณเปิดเบราว์เซอร์อีกครั้ง
Button.
โอเค
Untitled dash Google Chrome dash
พีระ
left paren Pira dash Benile right heading left Pira at benile dot org.
นะครับ ในกรณีที่เราทำโปรไฟล์แล้วก็ล็อกอินในระบบอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเชื่อมเข้ามาให้
You can't access if you need a link request if you are a developer visited link error details error for content info list with three link privacy link term link terms link link out of error for visited link error detail if you are a developer link request access.
นะครับ เลือก request access นะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวบัญชีของตัว Google Workspace อยู่นะครับ ผมก็จะ request เข้าไปเพื่อขอ permission ก่อน
Untitled dash Google Chrome dash
พีระ
left paren Pira dash Benile right paren sign in dash Google account clickable list with three link info at saint dot co link use another account link info link Pira at benile dot org
โอเค
Blank. Request app access clickable banner clickable button collapse Google Apps button Google account main landmark heading level one request submitted. Your request for access has been submitted. Notification try it notification try again later to see if your admin's granted access. Notification try again later to see if your admin's granted access.
โอเคนะครับ
Toolbar Chrome menu Avast Premium Secure. Dialog heading level two.
ลงชื่อเข้าใช้แล้วปิดหน้าต่างกล่องโต้ตอบ
Button. Clickable button heading level.
เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ของคุณให้แล้วในการระบุอีเมลที่น่าสงสัยเมื่อคุณดำเนินเปิดเบราว์เซอร์อีกครั้งกำลังรอให้คุณลงชื่อเข้าใช้กำลังรอให้คุณลงกำลังรอ
Button.
โอเคนะครับ
ให้คุณลง
อันนี้ก็
New notification.
เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็ เข้าไป
New notification. New notification. Star.
ผู้ดูแลอีเมลการป้อง
Messenger column two two of two. Mess.
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ
Desktop list.
request access นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ของใครไม่ให้มันของใครไม่มีหน้าต่างของ request ขึ้นมานะครับ มันก็จะให้เราเข้าถึงข้อมูลนะครับ เราก็อนุญาตไปนะครับ แต่ว่าผมของผมต้องเข้าไปอนุญาตมันที่ตัวแอดมินของ Google Workspace ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มอีเมล หลังจากนั้นมันก็จะส่งการแจ้งเตือนส่งรักษาความปลอดภัยให้ตัวบัญชีอีเมลของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเมล
Pane dragging.
นะครับ เดี๋ยวผมลอง
Desktop list. Pira dash dot A. Aver V. Wireless A. A C soft V. Avast Premium. Avast Pre.
ลองเข้าไปดูในโหมดอื่นดูนะครับ
Pane.
อันนี้ผมเข้ามาที่ Avast
Avast document. Banner landmark heading level one Avast pre main land visit frame
อ่า
ปัญหา
heading level.
นี่คือหนึ่งในสี่แก้ปัญหา
Clickable.
นี่คือ ปัญ
Heading on layout of heading left navigate out of frame button.
ใหม่
Menu button menu button collapse submenu.
ความเป็นส่วนตัว
Menu button collapse submenu.
การปกป้อง
การปกป้องนะครับ
Expanded.
แล้วก็เข้าไป
การปก
Button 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 button
ผู้ดูแลอีเมลโปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
button button.
ผู้ดูแลอีเมล
ผู้ดูแลอีเมลนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงค้างไว้ที่ผู้ดูแลอีเมลนะครับ อันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ใช้อีเมลที่เราต้องการที่จะให้มันส่งข้อมูลส่งอะไรเข้าไปแจ้งเตือนเรานะครับ แล้วก็
Button.
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
เลื่อนลูกศรลงมานะครับ โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของอตัวการป้องกันระยะไกลนะครับ เราจะไม่ให้เครื่องไหนหรือว่าใครรีโมทเข้ามาใช้เครื่องเรา หรือว่าใช้ตัวช่องโหว่ของรีโมทนะครับ เข้ามาจากการเครื่องเราได้นะครับ เรานี่ ครับ
Main landmark.
การป้องกันการเข้าถึงระยะไกล
กด Space Bar เข้าไปนะครับ
Clickable checkbox checked.
การป้องกันการเข้าถึงระยะไกล
นะครับเราถ้าเราเปิดไว้มันจะป้องกันให้นะครับ อัตโนมัติเลย
Visited link.
ตั้งค่า
นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ได้
หยุดยั้งแฮกเกอร์ไม่ให้ใช้คุณสมบัติเดสก์ท็อประยะไกลของเครื่อง พี ซี ให้เกิดผลเสียต่อคุณ
นะครับ
สามารถเลือกได้ว่าจะให้ใครเข้าถึงคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลและบล็อก
เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะให้เครื่องไหนจะให้ใครเข้าถึงเครื่องเราได้บ้างนะครับ
หยุดยั้งแฮกเกอร์ไม่
อันนี้ก็จะปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะครับ
Visited clickable checkbox check.
การป้องกันการป้องกันการ
Visited link.
การปกป้อง
Visited link.
ย้อนกลับ
นะครับ ผมเลื่อนลูกศรขึ้นมานะครับ ก็ย้อนกลับ
Navigation button.
สแกนไวรัส
นะครับ
ระบบป้องกันหลัก
Button, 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 button.
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่ายโปรแกรมตรวจโปรแกรมตรวจสอบสัญญาณ
Button, button. Out of grouping menu button, menu.
การปกป้อง
Button, button,
โปรแกรมตรวจผู้ดูแลอีเมล
button, button.
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
อันนี้เป็นผู้ดูแลอีเมล แล้วก็โปรแกรมตรวจสัญญาณเครือข่าย เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมา ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมป้องกันระยะไกลนะครับ
Button.
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
ลงมาตัวที่สองนะครับ มันจะอ่านเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับ โปรแกรมตรวจสัญญาณเครือข่ายตัวที่สองเข้าไปดู
Main landmark.
เรียลไซต์
Clickable checkbox checked.
เรียลไซต์
Visited link.
ตั้งค่าหยุดแฮกเกอร์จากการโจมตีการตั้งค่าระบบชื่อโดเมน
Left paren, D N S right paren.
นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ มันจะป้องกันพวกแฮกเกอร์นะครับ ที่โจมตีพะโจมตีข้อมูลเราผ่านพวกโดเมน พวก ดี เอ็น เอส ต่างๆนะครับ ที่จะใช้ช่องโหว่ของโดเมน ดี เอ็น เอส ต่างๆนะครับ ในการเจาะเครื่องเรานะครับ
และเปลี่ยนเส้นทางคุณไปยังเว็บไซต์ปลอมเพื่อขโมยรหัสผ่านและข้อมูลธนาคารของคุณ
นะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานของมันก็คือมันจะใช้ช่องว่างพวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโดเมนหรือ ดี เอ็น เอส นะครับ เข้ามาในเครื่องเราแล้วก็ลิงก์พาเราไปอีกเว็บ เก็บข้อมูลของแฮกเกอร์นะครับ ให้เพื่อที่จะให้เรา ขโมยรหัสผ่านนะครับ เพื่อที่จะขโมยรหัสผ่าน ขโมยข้อมูลจากของเครื่องของเรานะครับ ไปใช้งานนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดได้ แนะนำให้เปิดไว้นะครับ
และเปลี่ยนเส้นทางคุณไปยังเว็บและเปลี่ยนเส้นทางหยุด
Visited link. Clickable checkbox. Check.
เรียลไซเรียลไซ
Visited link.
การปกป้อง
Visited link.
ย้อนกลับ
อันนี้ก็จะเป็นเรียลไซต์นะครับ
Navigation landmark. Button.
สแกนไวรัส
Button.
ระบบป้องกัน
Button. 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 Button.
โหมดธนาคาร
Button.
ผู้ดูแลอีเมลโปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
Button.
อ่าโอเค ถัดจากผู้ดูแล
Button.
ผู้ดูแลอีเมล
อีเมลนะครับ
Button.
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
เลื่อนลูกศรลงมาโปรแกรมตรวจสัญญาณเครือข่ายตัวแรกเป็นป้องกันระยะไกล
Button.
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
อันนี้ตัวที่สองเป็นป้องกันเรียลไซต์นะครับ
Button.
โปรแกรมตรวจสอบสัญญาณเครือข่าย
โปรแกรมตรวจสัญญาณเครือข่ายตัวที่สามนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู
Main landmark.
แซนด์บ็อกซ์
นะครับ ตัวนี้นะครับ Sandbox นะครับ ก็จะเป็น ตัว กักเก็บไวรัสนะครับ เวลาที่เราไม่แน่ใจครับว่าไฟล์นี้หรือโปรแกรมนี้มีไวรัสหรือเปล่า เราสามารถที่จะเข้ามาไว้ใน Sandbox เพื่อทดลองเปิดทดลองรันนะครับ ต่อให้ไฟล์เราติดไวรัสหรือติด ไม่ปลอดภัยต่อเครื่องเวลาเรารันใน Sandbox เครื่องเราก็จะปลอดภัยจากพวกไวรัส ไวรัสไม่สามารถที่จะไปทำอะไรข้อมูลในเครื่องเราได้นะครับ
Link.
ตั้งค่า
นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้
ไม่เชื่อถือแอร์ตัวอย่างนั้น หรือรันแอร์ตัวอย่างปลอดภัยในสภาพแวดล้อมที่แยกเดี่ยว เพื่อให้แน่ใจว่าแอปจะไม่สร้างความเสียหายให้กับคอมพิวเตอร์ของคุณ
Clickable button.
เรียกใช้แอปในแซนด์บ็อกซ์
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรียกใช้แอปใน Sandbox นะครับ เราสามารถเรียกใช้ตัวนี้ได้
Table with zero rows and zero columns.
แซนด์บ็อกซ์ของคุณเป็นที่ที่แยกเดี่ยวออกมา มีแอปที่คุณอยากจะทดลองเล่นในนี้หรือยัง มีแอปที่คุณอยากจะทดลองเล่นในนี้ มีแอปที่คุณอยากจะทดลองเล่นในนี้หรือยัง
นะครับถ้าเราเพิ่มเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นแอปพวกนี้นะครับ แอปที่เราเพิ่มเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับ ไปที่โปรแกรมแล้วก็กดแอปพลิเคชัน แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา แล้วก็รันใน Sandbox ได้จากตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการตั้งค่าแล้วก็การใช้งานนะครับ การป้องกันพวก ไวรัส พวกสแปม พวกสปายแวร์ต่างๆ ที่จะเข้ามาโจมตีเครื่องเรานะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ใน episode หน้านะครับ ผมก็จะไปพูดในส่วนของหมวดหมู่อื่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยพื้นฐานแล้วหมวดหมู่การป้องกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ประมาณเหลือ สองสาม เมนูนะครับ สองสาม เมนู แล้วก็รวมถึงเมนูการตั้งค่านะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆใน ใน Avast Premium Security นะครับ ก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ เพราะว่าถ้าใครใช้งานได้เต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าเครื่องเราปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจตรงไหนติดตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ